ผมเนี่ยได้สอบถามเพื่อนสวด้วยกันเลยนะครับหลายๆท่านเนี่ยถามว่ารู้จักท่านเศรษฐาไหม ท่านเศรษฐาทวีสินรู้จักไหม นะครับบางคนก็บอกอ๋อรู้จักเป็น นักธุรกิจนะครับเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับเป็นเจ้าของ เอ่อ องค์การแสนสิรินะครับต่างๆจะถามว่ารู้จักตัวตนท่านจริงๆไหมว่าท่านทำอะไรยังไงที่ไหนท่านมีประวัติอย่างไร ส่วนใหญ่จะบอกว่าไม่ทราบ นะครับถามว่าเอ๊ะแล้ว ท่านท่านเป็นคนดีไหมหรือคนไม่ดีอะไรยังไงไหมคุณทราบกันไหมสวพรรคพวกผมตอบก็ไม่ทราบเหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เราไม่ได้เข้าไปคุกคี นะครับ มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาคำถามแรกเลยว่า คนที่จะมาเป็นนายกที่เราสวที่เราทุกคนจะต้องเลือกเนี่ยนะครับ เรายังไม่รู้จักเขาเลยว่าเขาเป็นคนดีหรือไม่ดีเขาทำธุรกิจดีหรือไม่ดี นะครับแล้วเขาสามารถมีความสามารถนำพาประเทศเนี่ยนะครับไปสู่ความเจริญได้หรือไม่ เราไม่รู้จัก ถามผมว่าแล้วผมจะเลือกยังไง ผมก็ถามพรรคพวกที่เป็นสมาชิกสวหลายๆท่านเนี่ยนะครับที่เข้ามาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็ไม่รู้จักเหมือนกัน ก็เกิดคำถาม ในใจกันทุกคนว่าเออ มันเป็นตำแหน่งสำคัญนะประเทศมันจะเดินต่อไปได้ไม่ได้เนี่ย นะครับ มันอยู่ที่นายกรัฐมนตรี เพราะหลังจากนี้ท่านจะต้องไปตั้งทีมรัฐบาลบริหารประเทศ นโยบายท่านอีกอะไรอีกเยอะแยะไปหมดเลย แล้วเรายังไม่รู้เลยว่าท่านท่านท่านเป็นใครมาจากไหน พรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้ทำเอกสารมาเสนอกับทางสว ให้สวทราบเลยว่าโอเค ทางคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยนะครับเดิมเป็นยังไงประวัติเป็นยังไงอะไรไม่มีเลย นะครับ เราก็พยายามติดข่าวติดตามข่าวจากทางด้านการเมืองทางด้านสื่อทางด้านอะไร ก็เจอแต่ด้านลบตลอด ด้านลบที่ผมว่าก็มีคุณ อามีนบางท่านนะครับก็มากล่าวหาท่านเศรษฐาว่า ใช้วิธีการเลี่ยงภาษีทำธุรกิจไม่ถูกต้องนะครับไม่ซื่อสัตย์สุจริตผิดจริยธรรม นะครับแล้วก็ยื่นเอกสารมาเยอะแยะไปหมดเลย เราก็ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เขายื่นเอกสารมาเนี่ยนะครับถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง บริษัทแสนสิริก็มีเอกสารยื่นมาโต้ตอบแต่ว่า ไม่เคยเอามาชี้แจงในให้กับทางสวหรือส่งให้สวทราบเลย เวลาสวจะเลือก นายกรัฐมนตรีต้องเป็นไปตามกฎหมายและธรรมนูญ ฉบับปีหกสิบ ซึ่งระบุไว้ว่า ผู้ที่จะต้องถูกเลือก จะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ตั้ง ต้องมีจริยธรรมเป็นเลิศ ในขณะนี้ คุณเศรษฐาถูกโจมตีตลอด นะครับส่งเอกสารเข้ามาทำการค้าขายมาไม่ถูกต้อง นะครับเลี่ยงภาษีมั่งอะไรมั่ง ซึ่ง ทางเราก็พยายามจะหาข้อมูลนะครับว่ามันเป็นจริงหรือเปล่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าหรือว่าท่านถูกกล่าวหาหรือจริงๆท่านเป็นคนดี พวกผมสวผมพูดตรงๆว่าผมไม่ทราบกันจริงๆส่วนใหญ่ก็ไม่ทราบถามเกือบทุกคนทุกคนก็บอกไม่ทราบ ถ้าไม่ทราบแล้วผมจะไปเลือกกันได้ยังไง ผมจะเอาประเทศมาเสี่ยงในการจะเลือกคนคนหนึ่งที่เราไม่รู้ว่าคนนั้นเป็นคนยังไง มาปกครองประเทศ เอาประชาชนมาเป็นตัวประกัน เอาเศรษฐกิจเอาประเทศชาติเอาความเจริญเอาทุกอย่างมาเป็นประกันแม้แต่สถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นประกันเหรอ ผมฟังแล้วผมก็มีความรู้สึกว่ามัน มันไม่ถูกต้อง